อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟที่ผมอ่า มาเล่นนะครับเป็นเซิร์ฟเพื่อนนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปก็มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมเลย ขี้เกียจอัดมารีวิวเซิร์ฟสามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Let's go นี่ก็คืออ่า ฟาร์มเลเวลนะครับผม โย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  อ่านี่ฟาร์มเลเวลนะครับ แล้วก็ นี่คือ เอ่อเพื่อนผมทำนะครับผมฟาร์มตกปลา อัตโนมัติ ก็ฟาร์ม creeper นี่ก็ฟาร์มเหล็กนะครับ อ่า แล้วก็ ใน ดี เอ็น ก็มีเอ่อฟาร์ม Ender Pearl แค่นี้ ละมั้งโอเค เอ่อ นะครับเรารีวิวเสร็จแล้วเราจะไปเอ่อเดี๋ยว ค้นหา ไอ้อันนั้นดู ไอ้ อะไรนะ อ่า woodland ใช่ woodland นะครับผม เดี๋ยวนะ ลืมบอกไปอ่าผมมีฟาร์มโทเทมนะครับผม ไปโทเทมแป๊บ โอ้ shit แมงมัวจัด อ่า ไอ้นี่คือฟาร์มโทเทมนะครับ อืม โอเค เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าตัว โอเค ประมาณนี้ครับ เอ่อ โอ้มันคือฝนตกแถววะ เดี๋ยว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  รอฝนหยุดตกนะครับผมเดี๋ยวออกตามหา วูดแลนด์กัน ฝนหยุดตก สวย อ่า เมื่อกี้ผมได้ไปเอาเอ่อ Ender Pearl มานะครับผม Ender ไปครับเราจะไป หาไอ ไอ วูดแลนด์ เอ่อนี่ที่ตะวันออก ที่ตะวันออกตะวันตกไปทางไหนดีครับ ออกตกตกออก เอ่อ กูไปใส่ดีวะ เอ่อ ไปเอาอาหาร let's go ไอ้ยะโคตรเท่ อ่า ถ้าเห็นอะไรแปลกๆในเซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะ ปลาด่วนๆ เราจะออกเดินทางไกลนะครับผมต้องเตรียมอาหารเยอะสักนิดหน่อย รออาหารเผา ผมเตรียมของอะไรเสร็จ ออกเดินทางกัน มา ตื่นนี้แหละ ทิศตะวันออกนะครับ ตรงข้ามทิศตะวันตก และก็ เอ่อ let's go ไป สีน้ำตาลเป็นเส้นเป็นเส้นนี่มัน หมายถึงน้ำหรือเปล่า สองพัน บล็อก โอ้นิ่งเกิน ดูจุดในมินิแมปนะครับ ไม่ขยับเลย อืม เกือบสอย เกือบสอยต้นไม้แล้ว จุดใหญ่แล้วว่ะ แต่ทำไมมันกระตุกวะ แสดงว่าเรามาถูกทางนะครับผม หรือว่ามันจะอยู่ป่าไอ้ป่าดำๆนี่วะ ป่าอะไร จุดใหญ่แล้วนะครับ แต่ แต่ไอ้มันไม่ ไม่เคลื่อนเลยอะ หรือมันต้องไปอีก เฮ้ย เข้าป่าดำแล้ว ชัวร์เลย แบบนี้ แถวนี้แน่นอน อันนี้ป่าไม้ธรรมดา เฮ้ย สวย เปิดแมปมาแล้ว เปิดแมปมาแล้ว เฮ้ย เฮีย เฮ้ย ตากูอีกเจอ ข้างหน้าเรานี่แหละ อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ ชึบ landing แฟบ โอเค หวัดดี หวัดดี อุ้ย ตกเลยกู โยโย่ กูนึกว่าจะได้ปิดคลิปแบบ คลิปไม่มีอะไรซะแล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ แล้วก็ ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ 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 เยี่ย สวย เออ ไฟแสกกับว่ามีนะบ้านเนาะ โอ้ เรียบร้อย สวย เอ่อ แคป มา เฮ้ย แม่ง ตกใจเบิด ที่มันปล่อยอันนั้นอยู่ไหนวะ อ๋อ เจอมึงแหละ เรียบร้อย อย่ามาโจมตีกู เฮ้ย เจออลิ เจออลิ ปั๊บ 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 โอเค ซิกแลต โอเค มา เซฟละ เรียบร้อยครับ เอ่อ เก็บ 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 เอามา โอเค สิ่งที่จำเป็นนะครับ อ่า สปีด กันไฟไม่จำเป็น สปีด ดีอยู่ อันนั้น เอ้ย เกียวตัน อะไร อะไร ป๊อก เรียบร้อย เข้ามาแล้ว จังหวะนี้เข้ามาแล้ว ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม นี่ อุ้ย ซ่อมปีก ซ่อม โอ้ย เฮ้ย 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 เร็วเกิน วิ่งเร็วเกิน เอ่อ ซ่อมปีก โอเค มา โอ้ยโอ้ย ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย what the fuck ห้องอะไรวะนี่ อืม ห้องสมุด ของดี ของดี ห้องสมุด แป้ง ปัง อุ้ย ปัง อุ้ย แรงหน้า แรงหน้า ล่างเป็นไง ล่าง No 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 เฮ้ย เขียว เขียวใจเย็นเขียว อันนี้บล็อกอะไรเนี่ย อ๋อ ขนแกะ ห้องขนแกะ โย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 ชิวเม็ดเดียว เฮ้ย มีฟาร์มว่ะ ฟาร์มแตงโม ฟาร์มฟักทอง ไอ้พวกนี้มันทำฟาร์มกันเป็นเฉย ห้องอะไรวะนี้ ปั๊บ มันเหมือนไอ้ห้องพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับเนี่ย ห้องนี้ก็เอ่ออะไรนี่ What the fuck bro เฮ้ย อันนั้นแน่ เฮ้ย สวย Efficiency knockback เอ่อ Gunpowder เอามา โอเค Armor Trim เอ่อ Break Armor Trim สวย ของดี ธงใช่ไหม ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้เอ้ย กล่องเยอะจัด โอ้ โอ้กลัวกล่องเปล่าเบิร์ดชัดๆ แน่ๆเลยนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้จะเอ้ยเอ้ย no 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 เอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ย เปลี่ยนของบ่ถือ เกือบสี่สแน็คแจ็คเลยกู เฮ้ย ห้องนี้ก็เหมือนห้องเมื่อกี้นะครับ โอเค สวย Armor Trim Break Armor Trim ของดี แผ่นเสียงแล้วก็ name tag อะไร มีเสียงนะครับ มีเสียง Let's go let's go กลับดีกว่า อ๋อ นี่เด้แท้ๆเอ้ย เออ What the fuck โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ โอเค คลิปหน้าเอาใหม่ ใช่ไหม ใช่แหละ Let's go.